High to low คืออะไรครับ เดี๋ยวตามเถ้าแก่ของผมมานะ จะพามาดูนะครับ หลายคนนะครับซื้อ high to low มาแล้วนะ ไม่สามารถนะครับใช้งานได้เป็นนะครับ เดี๋ยวเถ้าแก่จะบอกให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อ high to low มานะครับให้เพื่อนเข้าใจหลักการมันก่อนนะครับ ปัญหาของเราก็คือเราต้องการต่อวิทยุที่มาจากโรงงานนะครับ ดูหน้าตามัน ตรงนี้เป็นวิทยุที่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผม แต่วิทยุรุ่นเก่านะครับ car radio รุ่นเก่านะครับ หรือ car radio ที่เป็นหรือวิทยุนะครับที่มาจากโรงงานนะ มันจะมีมันจะไม่มี port แบบนี้ออกให้เรานะครับ เอามือปิดไว้เลยนะครับ มันจะมีแต่ตัวนี้เท่านั้น สังเกตไหมครับ ชุดไฟแล้วก็ชุดลำโพงนะครับ ที่เพื่อนๆเจอปัญหากันอันนั้นวิธีเช็คง่ายๆเลยคือ เพื่อนก็ดูว่าสายเนี่ยนะครับมันไปที่ลำโพงนะครับ หรือ speaker เรานั่นเองนะครับลำโพงเราเนี่ยตรงไหนให้ดูครับว่าตรงนี้เป็นชุดสายลำโพงของมัน หรือคุณจะดูที่ label มันนะครับ ด้านนี้ ถ้าเป็นวิทยุที่ดีมีคุณภาพนะครับ เขาจะบอกไว้ให้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะบอกไว้ให้นะครับ ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะ อย่างเช่นตัวนี้เขาก็จะบอกไว้ให้ชุดขาวนะครับ กับชุดสีเทาขาว สีเทาขาวคู่นี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นชุดลำโพงซ้าย ชุดลำโพงขวาแล้วแต่นะครับ ให้เพื่อนไล่ดูตาม label อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างเฉยๆทีนี้ประเด็นปัญหามันคือตรงนี้ครับ ตรงเนี้ย output ของมันเป็นสายไฟนะครับ output เป็นสายไฟ นี่เป็น line เป็น line cable เห็นไหมครับ เป็นสายไฟ line cable จะไปเชื่อมต่อหรือว่า connect ต่อกับเจ้า pre ได้ยังไง เพราะ pre นะครับมันเป็นสัญญาณแบบนี้ มันเป็นหัว connector แบบนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะไปเชื่อมต่อ connect connect กันหรือว่าเชื่อมต่อกันกับตรงนี้ได้นะครับ ไม่สามารถเชื่อมกับสายไฟแบบนี้ได้ ซึ่งเป็นวิทยุที่มาจากโรงงานนะครับ เข้าใจแก่นตรงนี้ก่อน ดังนั้นนะครับ หรือบางคนนะครับ จะเอาไปต่อกับ sub box นะครับ sub box คุณต้องดู interface มันนะครับ หรือว่าตัวเชื่อมต่อมัน sub box interface sub box มีอยู่ด้วยกัน สอง แบบคือ หนึ่ง แบบ connector อาร์ ซี เอ สอง High Input ดูนะครับ High Input เห็นไหมครับ High Level Input นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาสัญญาณ High นะครับ จากวิทยุตรงนี้นะครับ มาต่อเข้าได้เลยนะครับ จากสายตรงนี้ทำสาย copper นะครับ สายสายไฟเราเชื่อมต่อมาเลยครับ เชื่อมเข้าที่ High Input ได้เลยนะครับผม แต่ถ้านะครับ คนที่ไม่มีแบบนี้นะครับ จะเชื่อมแบบนี้เห็นไหมครับ มันไม่สามารถ อาร์ ซี เอ connector แบบนี้มันไม่สามารถเชื่อมกันกับสายแบบนี้ได้นะครับ ประเด็นคือเราเลยต้องใช้เจ้า high to low ตัวนี้ เห็นไหมครับ เพราะข้างหนึ่งมันคือการเชื่อมต่อกันแบบนี้เห็นไหม เป็น interface ประเภทเดียวกัน เห็นไหมครับ interface interface ประเภทเดียวกันเชื่อมหากันได้ อีกข้างหนึ่งไปไหนครับ อีกข้างหนึ่งก็มาต่อเข้านี่ครับ สายเห็นไหมมาต่อเข้าตรงนี้ เห็นหรือยังครับ นี่คือ copper wiring นะครับ เป็น copper เป็นสายทองแดงเหมือนกัน เชื่อมหากันได้เห็นไหมครับ เป็น copper wire เชื่อมหากันได้เห็นไหม อย่างเงี้ยโอเคครับ เชื่อมกันได้ให้เพื่อนต้องเข้าใจแก่นตัวนี้ก่อนนะครับ สายกับสายอย่างนี้เชื่อมกันได้ ตรงนี้นะครับ ฟังตรงนี้จะชัด ตรงนี้เป็นลักษณะที่ออกมาจาก output radio นะครับ output วิทยุเราเนี่ยคือเป็นสัญญาณของภาค high output ดังนั้น high output เราต้องรับนะครับทำมาเอ่อมาทำการ connection กันนะครับด้วย high output เช่นกันนะครับ high receive ก็คือรับสัญญาณ high เข้ามาเห็นไหมครับผมข้างนี้เป็น high receive ก็คือรับสัญญาณขาเข้าเข้ามาแบบนี้เห็นไหมครับผมนะครับหลังจากนี้ไปไหนต่อครับ ก็จะออกมาเป็น low output low output ก็ทำการเชื่อมต่อเข้าที่ ซี ดี input นี่ครับแบบนี้ครับผมเห็นยังครับมีสายมีสายเชื่อมต่อเส้นหนึ่งและมาทำการเชื่อมครับอ่ะผมจะจำให้ดู เห็นยังครับอ่ะโทษทีครับ นี่ครับผม เราก็เอา low เห็นไหมครับ low ที่ ซี ดี in low ซี ดี in จาก pre นะครับ มาเข้านี่เลย เห็นไหม R ดูครับผม R เชื่อมที่สี red นี่สีแดงครับ R red สีแดงเห็นไหมอ่าแล้วก็ L นะ สีขาว L ตัวนี้ L นะครับ L L สีขาว เห็นยังครับอ่าโอเคไหมครับผม เห็นไหมครับ ตัวนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับ ตามคู่มือที่เขาให้มาเห็นไหม เวลาเราไปซื้อครับ ดูคู่มือมันเห็นไหมครับ นี่เขาจะบอกไว้ข้างขวาไปข้างไหน ข้างขวาข้างซ้ายเห็นไหมครับเขาบอกไว้เห็นไหมครับผมนะครับ นี่แหละครับผมเข้าใจแก่นตัวนี้ก่อนนะครับ เราซื้อ high to low มาเพื่อ connect นะครับ หรือว่าเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างประเภทกันนะครับ ข้างนี้เป็น high ข้างนี้เป็น low นะครับ low signal high signal เวลาจะเชื่อมกันต้องมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า high to low มาทำหน้าที่ convert สัญญาณนะครับ เปลี่ยนสัญญาณนะครับ จาก high to low นั่นเองนะครับผมดังนั้นหลายคนนะครับไปซื้อมานะครับ แล้วไม่เข้าใจแก่นของมัน ดังนั้นเพื่อนๆต้องเข้าใจแก่นนะครับ ว่าคุณมีวิทยุที่เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานรถคุณเนี่ย คุณจะต่อเข้าอุปกรณ์อะไร ถ้าคุณจะต่อเข้า pre คุณก็เชื่อมต่อกันแบบนี้ โดยเปลี่ยนเป็นสัญญาณ high to low นะครับ เพื่อสัญญาณ signal ขาต่ำ low signal เข้านะครับที่ ซี ดี input แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณจะทำการต่อ sub box นะครับ เข้ากับวิทยุโดยตรง ให้คุณมาดูที่นี่ เห็นไหมครับ มันมี high level input แล้วก็ low level input เห็นไหมครับ ดังนั้นคุณไม่ต้องซื้อตัว high to low มาให้เปลืองตังค์ คุณก็ทำหน้าที่เชื่อมต่อสัญญาณ high เห็นไหมครับผม high output high output ของวิทยุเนี่ย ต่อเข้าที่ high input ของ sub box ได้เลย เท่านี้แหละครับ คุณก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อไอ้ตัวนี้นะครับ ดังนั้นหลายคนเนี่ยไปซื้อกันมานะครับ และไม่ยอมดูคลิปนะครับ ที่เถ้าแก่สอนไว้ก่อนหน้านี้ให้ทำความเข้าใจนะครับ ดังนั้นไปซื้อมาแล้วก็เสียตังค์ฟรีนะครับ แถมคุณจะต้องไปซื้อสายนี่ เห็นไหมครับ คุณจะต้องไปซื้อสายนี่มาแล้วมา convert เข้าตัวนี้ครับ ดู R R สีแดง R red R red นะครับ L สีขาว ไว้นะครับ สีขาวต่อเข้าล่าง อ่า โอเค อย่างนี้นะครับ high to low input นั่นเองนะครับ นี่คือข้อสำคัญนะครับที่เพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ หรือบางคนเอาไปต่อเข้าแอม class D ได้นั่นเอง ก่อนที่จะออก output นะครับ ไปสู่ลำโพง sub นั่นเอง แต่ประเด็นคือห้ามนะครับ บางคนไม่เข้าใจที่ถามเถ้าแก่มากันเยอะนะครับ จะเอา high to low ตัวนี้นะครับ ออกไปต่อเลยนะครับ ดูนะครับ high to low นะครับ high to low ไปต่อที่นี้นะครับ ไปต่อที่วิทยุอ่ะขอโทษครับ ไปต่อที่วิทยุอย่างนี้ไอ้ไปต่อที่ลำโพงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ดูเห็นไหมครับ เพราะลำโพงสายลำโพงออกมาแบบนี้ มันคือสัญญาณ high level high level มันต้องการ amplifier ขยายสัญญาณมัน มันต้องการตัวไปขยายสัญญาณมัน ดังนั้นคุณไม่สามารถนะครับ เอาข้างนี้ต่อเข้าวิทยุ แล้วเอาข้างนี้ไปต่อเข้าแบบนี้ได้นะครับ นี่เห็นไหม ต่อไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยเอาไปต่อเข้ากับสายไฟแบบนี้ไม่ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมไปต่อเข้าสายไฟแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าสัญญาณ output ข้างนี้เป็นสัญญาณ low signaling นะครับ no low low พูดผิดครับ low signaling คือสัญญาณภาคต่ำมันไม่มีกำลังพอที่จะไปขยายให้ไอ้เจ้าเสียงแหลมตัวนี้ดังได้นะครับทำไม่ได้นะครับ no นะครับโอเคนะนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมอธิบายเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับสำหรับคนที่ไปซื้อเจ้า high to low มานะครับ แล้ว high to low มันไม่ผิดอะไรนะครับ มันทำงานตามหน้าที่ของมัน อีกจุดสำคัญเลยคือ high to low ประเภทนี้นะครับ high to low ประเภทนี้ เหมาะกับคนที่มีฟังชัดๆ คนที่มีวิทยุที่มีสัญญาณสายรีโมทนี่นะครับ สายสีน้ำเงินแบบนี้สายรีโมทนะครับ ถ้า no remote นะครับใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีสัญญาณรีโมท output ออกให้ คุณจะต้องทำสวิตช์ปิดเปิดต่างหากเอานะครับ ถ้าใครซื้อสัญญาณ ถ้าใครซื้อ High to Low รุ่นเก่าแบบนี้มานะครับ มันไม่มี No นะครับ no remote power output เพื่อมาควบคุมปรีนะครับ มาควบคุมรีโมทเนี่ยไม่สามารถควบคุมรีโมทได้นะครับ ไม่สามารถควบคุมได้ รุ่นนี้นะครับจะไม่สามารถควบคุมตัวรีโมทตัวนี้ได้นะครับ ไม่มี no นะครับ ไม่สามารถควบคุมพวกนี้ได้นะครับ ที่มีสัญญาณรีโมทนั่นเอง ดังนั้นนะครับ คุณจะต้องซื้ออีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่น high to low Remote Output นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆที่ไปซื้อนะครับ ไปซื้ออุปกรณ์ซื้อของมาใช้นะครับ ก่อนซื้อในที่ต่างๆนะครับ ให้ เรียนรู้และศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ จากคลิปเถ้าแก่นะครับ ที่เคยทำไว้นะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับว่าซื้อมาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ได้ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีนะครับ ด้วยความหวังดีจากเถ้าแก่คลองถมนะครับผมดังนั้น ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือคอมเมนต์นะครับ สอบถามเรื่องราวดีๆอะไรต่างๆ ที่เพื่อนสงสัยเอาไว้นะครับ ไว้ที่ใต้คลิปได้ หรือต้องการแบ่งปันประสบการณ์หรือว่าข้อมูลต่างๆ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเถ้าแก่จะมาไล่ตอบให้นะครับ หรือถ้าตอบไม่ทันเถ้าแก่ก็จะทำคลิปแบบนี้เลย เพราะคำถามเรื่อง high to low หรือว่าสัญญาณต่างๆ มีมากมายนะครับ เถ้าแก่ใช้วิธีทำคลิปแบบนี้แหละครับ เพื่อให้เพื่อนเข้าใจตรงกันนะครับ เถ้าแก่จะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแบบนี้ว่าเราซื้อ high to low มา เพื่ออะไรนะครับ เพื่อแปลงสัญญาณจาก high สัญญาณที่มาจาก สัญญาณที่มาจากวิทยุภาค high แล้วไม่มีสัญญาณหัว อาร์ ซี เอ แบบนี้มาเข้าอุปกรณ์ต่อพ่วงพวกนี้นั่นเองนะครับ นี่คือแก่นของมันนะครับ หรือบางคนเขาอาจจะเอาไปใช้เพื่อกรองสัญญาณความถี่รบกวนนะครับ Signal to Noise นะครับ พวกพวกสัญญาณรบกวนก็ได้ แต่สาระสำคัญนะครับ การต่อ การต่อ high to low นะครับ ฟังชัดๆ การต่อ high to low นะครับ ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ผมจะบอกเป็นข้อมูลคร่าวๆเฉยๆนะครับเพื่อน การต่อ high to low คือการทำให้สัญญาณวิทยุนะครับ คือการทำให้สัญญาณวิทยุผ่านตัวมันมาอุปกรณ์ตัวนี้แล้วนะครับ ผ่านอุปกรณ์มาตัวนี้แล้วมี line output signaling output ตัวนี้ออกไปเข้าปรี ข้อควรระวังคือถ้าคุณซื้อสินค้าหรือเกรดอุปกรณ์ไม่ดีนะครับ แทนที่มันจะปล่อยสัญญาณดีทั้งหมดจากวิทยุมา มันอาจจะถูกลดทอนคุณภาพที่ดีลงได้นั่นเองนะครับ มันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาสำหรับคนที่เล่นรถในลักษณะของ High End นะครับผม อันนี้เถ้าแก่พูดไว้เป็นคร่าวๆกลางๆไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะไปกระทบสินค้าของเขานะครับ ดังนั้น ให้เพื่อนพิจารณาเองว่าจะใส่ดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องใส่มันก็ควรจะใส่ เพราะไม่งั้นเพื่อนจะไม่สามารถ interface หรือเชื่อมต่อกันระหว่าง High นะครับ สัญญาณที่เป็น High เข้ามาในอุปกรณ์ที่เป็นภาค Low Signaling ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับเนี่ย ซี ดี Input เนี่ยได้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเถ้าแก่คลองถม สังคมของการแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ต้องการสั่งซื้อสินค้าก็กดทักแชทที่เพจเถ้าแก่ได้ หรือว่ากดที่ลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเถ้าแก่จะใส่ ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ